สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมลำเพลิน Official จ้า
โอ้ย แล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องป๋อมแป๋มปฏิพ
ป๊าดหนาคือมุยลุยเถอะ
ร ผู้บ่าวเนาะ ผู้บ่าว ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาในคลิปนี้ครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
นี่แหละค่ะพี่น้องผู้บ่ได้นอนผู้หาปลุกลูกปลุกเต้า
<laughs>
<laughs> ลางเที่ยลูกเต้าก็หลับปางตายเพราะ
ว่าได้ปกแต่นางเอกป๋อมแปมล่ะเรารับผิดชอบหน้าที่ดีขึ้นยังเนี่ย
อย่าว่า ว่าลำจะปาที่ต้นยังได้รุ่นรถสาขานั่น <laughs> สิพาไปเบิ่งพี่น้องค่ะบรรยากาศ ใกล้จะเต้ยลาแล้วนะจ๊ะใกล้จะเต้ยลาแล้วเดี๋ยวทุกคนไปดูบรรยากาศกันค่ะ
เป็นกระบอกสถานบาทวันก็สันสี กระบ้านที่กันกลางทางกูบ้านสีเมื่อบาน
เก็บของเก็บหยังเลยค่ะพี่น้อง
เอาสถานที่ นี้เลิกสว่าง ต่างคนต่างสิกลับเมืองสู่บ้านหันกลางบอกไว้กัน ส่วนผู้ยัง
หมู่บ้า
บ้าน
น
ก็วัดอยู่รอห่างเป็นผู้นุ่มหมอลำอยู่ประจำเบิดคื
ยังประจำเบิดคืน
นอุ่นใจมีหมอลำเจ้า
ลำเจ้า
บัดนี้ถึงยามเช้า สิลงเศร้า ไปบ้าน
ไปบ้าน
โอ้ยน้อง คือยากเด้ หัวใจ
เพราะท่านในป่าพออยู่
กันบ่ไปก็บ่ได้ เพิ่นจองไว้ยานเพิ่นให้ เงินมาจำหัวหน้าได้รับไปหลายบาทพอสมควร กันบอกวันไปลำแค่มาจำก็เอาแล้ว และบาดนี้สมควรแล้วเสียงแซวแซวสิลาเลิก อาทิตย์เบิกสองป่าหมอลำลาจากห่างทางไปบ้านเพิ่นแห่งไกล เราขอฝากซื้อคณะไว้นี้งานใหม่เราไปหา พ่อศรัทธา แม่ศรัทธา ให้จดจำคณะลำในคืนนี้
เพิ่นคือตั้งใจฟังหมอลำแท้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้จำไว้ เป็นแรงชาย น้ำเจ้า เนี่ย
สวรรค์เพิ่นอยู่ฮอดเต้ยลาพี่น้องค่ะ
ย่านไปหามาแว มา เทียรุ่นเทียนาต่างรู้ว่าแก้นกัน ขอขอบคุณทุกท่านกันต้อนรับก็ดีหลายพวกคุณตาคุณยาย คุณยายบ่าวสาวก็สวยโก หมอลำชอบหมอลำเหรียญบ่เห็นกวนดอกไม้บุญ สมงานบุญเพิ่นแต่งขึ้นคราวนี้จ้างแม่นดี และสาธุเด้อ ขอกุศลโนเทียนนี้จงวิบากพระลาผ ได้กุศลสมมาปรารถนาเอาไว้เป็นปัจจัยเข้าหน้าเป็นมาค้า น้อเที่ยว ทอง ให้เห็นปองกาวหน้าลุงป่าว่าญา เอาละน้องแสงตะเวนพวมส่องฟ้าเวลามัวเมือดลง หมอลำคงขอลาผู้เพิ่นมาแต่หัวคำ จบก่อนแล้วไม่เพียงนี้ ลาจบก่อนแล้วไม่เพียงนี้ ขอลาที่ ใจลา ก่อน พวกพี่น้องนี่เมื่อนอน ใจอาวรณ์นำพี่น้อง พออยากห้องแห่ ว่าขึ้นน้ำโอ้ยเด้น้อ
ซุ่มเมืองผู้บ่าวกันพี่น้อง
โอ้ยนาโอ้ยน้อ
อย่าไปบอกพ่อกานต์ชัยเด้อ
โอ้
พี่น้องอย่าไปบอกอีพ่อกานต์ชัยหนูเด้อพี่น้องค่ะ
ย ละนา
สวด
ขอบคุณค่ะ
จากบาทหนึ่งครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับสิ่งที่จะลืมไม่ได้วันนี้ขอบคุณมายังท่านนายอำเภอขอบคุณมายังท่านผู้กำกับครับที่ดูแลรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยในงานสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณมายังท่านนายก
จอผู้บ่าวตำรวจค่ะ
ครับท่านรองนายกแล้วก็คุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านครับผมกรรมการทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในงานสำหรับค่ำคืน
ผู้บ่าว
แม่น
นี้
ฟังลำเสื้อ
ค่ะ
เอา
ดำนั้นรอดี
ผ่านไปเมื่อกี้นี่เป็นการรับรองรับล่า
ผล
ครับ
กันใจบ่รู้ดอกค่ะเพราะว่าพอกันใจหลับ
งานของอีพอแหลมเฮานี่แหละค่ะแม่นจ้ะ
อีพอแหลมครับคนประสานงานก่อนล่ำก็คือคุณติ๋มกุสุมา
แม่นค่ะ
เอาช่วงเวลาต่อจากนี้พาพี่พาน้องเข้าสู่บรรยากาศครับผมเม็ดเล่กันยาวๆจากพระเอกนางเอกคนละก่อนละก่อนแดดออกจากเมื่อเด้อ <laughs> ส่งมอบงานก่อนรับกับพี่น้องมวลๆกันที่ศิลปินอาทิตย์ศรีอุทัย
บรรยากาศเข้าสู่ในช่วงสุดท้ายไปแบบอีสานลำเพลินลำเพลิน ให้สมฉายาลำเพลินหนึ่งเดียวในประเทศไทยฝากความสุขกันในช่วงสุดท้าย
พี่น้องมึงไอ้ฮอดดีพี่น้อง
ยับเข้ามาครับพี่นะครับมาหมดแล้วกันในช่วงสุดท้ายครับ
เอาลงมายับมากมาที่นี่ มายาวกันใกล้ๆ
มาจอบผู้บ่าวน้ำฉันตีพี่ฮอดดีบ่ได้เด้ หล่อนสิมาจอบผู้บ่าวน้ำฉันบ่ได้
ละนุ่มยโส เดิมว่าสาวเอานางบ่เป็นว่า สาวพระนางเลี้ยงไปเคียงคู่วิวา และดวงตาน้องแก้มแย้มดูเดือนเอ้ยเป็นสีนางสมไม้มาเสือนได้เห็นจ้องมาซองแนม และดูภูเขายิ้มแย้มสีเขาสูงหน้าเลือนห่วง
แค่บาทนี่มาของแปลกเนาะ
ภาคหนักน้อแฟนผม ได้จบดาว ได้ยืม
ป้ามาเพจซี่หลายแต่ว่า
พอ เอาจู
เหนียวเขามายาวน้ำกันมาเนี่ย เฮ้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 
โอ้ยได้ดามใจน้องน้ำตาน้องแต่ละขอฮอดกระเดาขอเจ้าทำ สับมีห่วงดวงแก้วแย่แสงในทางตามพันดวงไหลใจผมเดียวก็เป็นแค่พวกเขามาคือมีแต่เจ้าใจเจ้ามันฮอดมาเดือนหอจะมดก็ของหวานก็เก็บนั้นลงเป็นสายยานนั้นนอน ของทางมาเลยหยุดพี่น้องขอรถทางสั่งให้เธอส่วนเรายืนแค่มองเธอส่วนเรายืนแค่มองเมื่อจิตใจละเมอเมื่อฟังตะวันน้องเดินมาแต่เมื่อน้ำซับน้ำแสงละกำสลาน้ำเป็นแก้วหัวหายอันเป็นนั่นโหระวันกับแต่ที่ไหนมามองเต่าแย้มแต่คำน้ำเสียละที่มาอุยหาตาแต่แก่แน่มามีทางที่แก่ที่แย่จะผมตั้งอารมณ์รถตัวน้องได้ได้ยินแก่มองเขาอยู่ตรง
เพลงเต้ยลาพี่น้อง